กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox Map The Strongest Battleground นะ วันนี้ผมจะมาเล่นนี่ตัวทัตสึมาเกะนะ ซึ่งผมไม่มารีวิวหรอกเพราะว่าน่าจะไปดูช่องอื่นกันหมดแล้วนะว่า skill เป็นไง ผมแค่อยากมาดูเฉยๆมันจะเฟี้ยวหรือเปล่านะก็ ดูกันเลยดีกว่านะ นี่ skill ที่หนึ่งโอ้ย Crushing Power skill 2 Whisper นี่ เฮ้ยลอยเลย skill 3 Stone Coffin skill 4 Explosive Push ชอบ ประมาณนี้นะ อ่ะ ดู ultimate นี่ โอ้ย ลองดู Cosmic Strike เฮ้ยอย่าปิ้ว ตูม ระเบิดเป็นโกโก้ครัน เอา ไม่เกิดแล้ว โอเคเกิดแล้ว skill 2เออ เฮ้ยเฮ้ย skill อะไรอ่ะทำไมผมเพิ่งเคยเห็น เอาหายไปเลย โอ้ย นี่ skill อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น นี่ skill นี้ เฮ้ย ฮะ smash เย้ยตูม ระเบิดเป็นโกโก้ครัน เอ้ย ตูม เป็นไงล่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอเก็บพลังอีกรอบนึงไปรีวิว skill 4มาทุกคน skill ultimate พร้อมแล้ว เฮ้ย เอานี่ไปกินก่อนเลยแล้วกัน ultimate skill 4 Sky Snatcher เฮ้ยเฮ้ยอะไร อุ้ยบินได้ แต่ผมงง skill ที่2อ่ะ เหมือนมันจับไปนะ ผมจำได้ว่า skill 4มันไม่ได้จับนะมันเหมือนแค่ทำให้ลอยขึ้นไปเฉยๆด้วย skill 2เปลี่ยนใหม่ วันนี้ ไป เออแม่ เออโดนตก โคตรโหด ไง เออ เออไงล่ะ หืมหืม หืม หืม หืมเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอ ฮะ เฟี้ยวเหรออันนี้ เออ ไงล่ะ โอเคคลิปนะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับทัตสึกิแล้วก็มีตัวใหม่นะเป็นซุยริวแต่มันต้องซื้อ Robux Early Access นะ ซึ่งก็มาแล้ว3 skill skill แรกก็เป็นการแบบเตะเตะแล้วก็กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็เตะลงนะ ส่วน skill 2ก็คือเป็นการพุ่งไปเตะแล้วก็สามารถพุ่งไปซ้ำอีกรอบหนึ่งได้แล้วก็อีก skill นึงก็เป็นกระโดดขึ้นฟ้าก็กระโดดลงมานะสำหรับ skill ซุยริวก็ไปหาของคนอื่นดูเอาได้นะโอ้ย ทัตสึมุกิกับบาเลีย เอ้ยโอเคคลิปนี้ไปละโชคดีทุกคน